โมมากิน ชาแนล
สวัสดียายเป็ดด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
<laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะนำ
จ้ะเป็นนักเก็ตไส้กล้วยนะลูกข้าวเม่าไส้กล้วย
ข้าวเม่า เป็นนักเก็ตเหรอคะเนี่ย
ใช่เป็นลูกนักเก็ตนะ
นักเก็ตข้าวเม่านะคะกำลังจะนำลงไปทอด
จ้า น้ำมันกระเด็นนะลูกนะ
ค่ะ
ร้อนมาก
อืม
สีดำของใครเอ่ย
เอาเลย รถอะไรนะรถเก๋งเหรอ
ไม่เปิดอะไร
น้องก็เข้าใช่ไหม
อ่า
พี่คะรถเก๋งสีดำของใครคะ พี่ช่วยขยับมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมลูกน้องข้างๆจะเข้ามา
โทษที
ขอโทษนะพี่นะแป๊บเดียวพี่แป๊บ เข้ามาหน้าบ้านหนูเลย
มีใส่ใบเตยแล้วก็ใส่อะไรคะ
ใช่ ใส่ข้าวตัวข้าวเม่าใช่ใช่
ข้าวอ๋อใส่ข้าวเม่าไปด้วยนะคะ
เป็นตัว ทานคู่กับ ตัวข้าวเม่าจะได้ไม่หวานเกินไปนะ
อ๋อ
ลดหวานนิดนึงเผื่อลูกค้าคนไหนไม่ชอบหวานก็ทานตัวนี้เยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้โมมาร้านยายเป็ดข้าวเม่าทอดนะคะ ข้าวเม่าทอดที่เป็นนักเก็ตเลยค่ะเป็นแบบสามเกลอใช่ไหมคะนี่อันนี้
อันนี้จะเป็นไส้กล้วยลูก
อ๋อนี่จะเป็นไส้กล้วยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ
จ้า มีไส้กล้วยไส้เผือกแต่ตอนนี้ไส้เผือกหมดแล้ว
ไส้เผือกหมดแล้วตอนนี้จะเป็นไส้กล้วยนะคะณตอน
36
จ้า
นี้ เป็นกลมๆแบบนี้เลยค่ะ
ชุดเล็ก30ชุดใหญ่
นี่ค่ะ
ชุดใหญ่60
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะนี่ อย่างนี้เลยค่ะ โห ทอดไม่นานนะคะเนี่ย
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวลูกประมาณ1 นาทีเนาะรอหน่อยนะคะ
โหดูกรอบๆ ไส้กล้วย สวยเลย อันนี้เป็นป้ายร้านนะคะ เป็นถุงรักโลกนะคะนี่
มันไม่มีเวลาก็เลย
ถุงกระดาษอ๋อ
ก็มีมาเสริม
เอาแบบนี้ก็เสริม
อ๋อ
เพราะไม่มีเวลาทำ
นี่ป้าต้อยเย็บเองเหรอคะหนูขออนุญาตจับนิดนึงนะคะ
เนี่ย
ได้ได้ลูกได้
นี่น่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกามากๆเลย ป้าต้อยมีหนมอะไรบ้างอะคะเนี่ย
ตอนนี้เหรอคะที่ร้านก็จะข้าวเม่าเป็นหลักนะลูก
ค่ะ
จ้าข้าวเม่าเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มีของเสริมก็มีกล้วยทอดขนม
แล้วก็มี
ค่ะ
งาแล้วก็มีปากหม้อ
ค่ะ อ๋อ มีปากหม้อ
แล้วก็มีช้อปปิ้งข้างหน้าได้ตามสบายเลยลูก
อ๋อ นี่ลูกค้าเยอะเลย ขออนุญาตนะคะ
สินค้าลูกค้าเลือกเยอะเลย
มีสินค้าให้เลือกเยอะเลยนะคะ
ข้างในมีที่นั่งนะพี่ จะได้ไม่เมื่อยนาน
เชิญค่ะ
มีเผือกไหมเนี่ยวันเนี้ย
ถึงเบอร์อะไรแล้วจ๊ะพี่ เผือกหมดแล้วพี่
35
พี่มาช้า พี่ขนมเนี่ยเหลือถาดเดียวลูกเล็ก
โอ้ หนูต้องจับ
ต่อไปจะเป็นลูกยาว
คิวไว้ก่อนได้เลยไหมคะ
จับคิวไว้ก่อนนะ
45
นี่มันอมน้ำมันเนาะ
อ๋อ นี่ค่ะ
บัตรคิวด้านล่างนะครับ เฮ้ย
36จ้า36มีไหมคะ
36มีไหมครับ
หนูผ่านนะ37จ้า
นะคะ
7
อันนี้ก็คือว่าเอาข้าวเม่านะคะ ไปทอดด้วยแล้วก็มีใบเตยด้วยค่ะ
37 มาแล้ว
ก็มาเช้าแล้วนะ
พี่ต้องมาเช้านี้หน่อย เผื่อทำวันละแค่200ลูกเอง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเนี้ยก็จะเป็นพันพันลูก
สามเกลออะไรก็ไม่ได้
สามเกลอเป็นวันพุธกับวันศุกร์
ไม่ได้ค่อยได้มาไม่ค่อยได้เข้ามา
ไม่เอาหรอคะ ขอบคุณมากเลยพี่อุตส่าห์มา หนูว่าจะดีใจมากเลยถ้าลูกค้าเก่าๆกลับมาหาหนู
อันนั้นก็คือข้าวเม่านะคะ
โอ้เนาะ
บางคนตั้ง10 กว่าปีที่แล้ว
ใช่ 10 กว่าปี
ขอบคุณมากเลยพี่
ยังนั่งฝัดข้าวเม่าอยู่ข้างๆเลย ยังหนุ่มกันนี่ฝัดข้าวเม่า
<laughs>
ตอนนี้ผมงอกหมดแล้วพี่
นั่งฝัดข้าวเม่าอยู่ข้างหลัง
เรียนคณะอะไรลูก โอ้วิทย์ด้วยโอ้โหเก่งเก่งมาก เก่งมากเก่ง
ชอบกินไอ้เนี่ยสามเกลอ
สามเกลอ แล้วก็ถุงใหญ่สวยๆนะ60 13 ชิ้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ 60 13 ชิ้นนะคะ
จ้ะ ถ้าลูกยาวๆลูกละ10 บาทลูก
ลูกยาวๆ ลูกละ 10 บาทนะคะ
จ้า ลูกยาวแบบ original นะสูตรเดิม
อ๋อ
จ้ะจะลูกละ10 บาท
ค่ะ ตอนนี้ข้าวเม่าก็มี3แบบนะคะ มีเป็นแบบนักเก็ต มีแบบยาว
แล้วแบบแบนคือสามเกลอ
แล้วก็แบบแบน3เกลอ แต่ตอนนี้3เกลอหมดนะคะ
จ้า ไม่มีแล้ว สามเกลอจะมีพุธกับศุกร์
อ๋อ
จ้ะ
แล้วข้าวเม่านักเก็ตเนี่ยมีกี่ไส้คะ 2 ไส้
สองไส้ลูกสองไส้
1ไส้กล้วย
สองไส้เผือก
2ไส้เผือกนะคะ
จ้าจ้า แต่ถ้าทานมาทานไส้เผือกก็มาเช้านิดนึงเพราะว่าไส้เผือกจะทำน้อยไม่ทำเยอะ
ค่ะ อ๋อวันนี้ทำ200ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้โห ดูน่ารับประทานมากเลยค่ะ ป้าเป็ด เรียกยายไม่ถนัดเลยอ่ะ
แสดงว่าจะไป อีกร้านหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ยังค่ะยัง <laughs> นี่ค่ะนี่
กินน้ำอะไรกันยังไหมลูกกินน้ำไหม
ค่ะเดี๋ยวทานค่ะ
เอาน้ำอะไรเดี๋ยวป้าเลี้ยง
ได้ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ป้าเลี้ยงน้ำท้องเขาใส่น้ำ
<laughs> เกรงใจค่ะเดี๋ยวนะ
เอาชามะลิไหม
ยังค่ะ
มา
นี่ค่ะ ความ ทอดไม่นานนะคะทอดไม่นานก็สุกแล้วนะคะนี่
36
36 36มีไหมคะผ่านนะ37
37ไปแล้ว 38
38
นี่ อันนี้ชุดเล็กใช่ไหมคะ
ครับชุดเล็ก
กี่บาทนะคะชุดเล็ก
30 บาท
30 บาทนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ ร้อน ก็ใส่ข้าวเม่าไปนะคะ
ครับ
หนูกินน้ำได้เลยนะลูก
ค่ะ
เอาน้ำให้พี่ก็ได้เลย
ตอนนี้เหลือแค่ ชาเขียว ไม่ได้แก้หวัดใช่ไหม
กินมันชื่นใจดีนะเขา ไม่หวานมาก
อ๋อ ทางร้านก็มีน้ำขายด้วยนะคะ เป็นน้ำชานมไต้หวันจากใบชาแท้ๆนะคะ 20 บาทเพิ่มไข่มุก 5 บาท แล้วก็มีขนมทางด้านหน้าขายด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อด้วยค่ะ นี่ค่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นขนมงานะคะ แล้วก็เป็น อะไรทอดคะอันนี้กล้วยทอดมันทอดอะไรอย่างเงี้ยคะ
อันนี้เป็นสับปะรดที่ยังไม่
อ๋อสับปะรดทอดก็มีนะคะ นี่สับปะรดทอด
กล้วยยังไม่ได้
นะคะ แล้วก็ที่กำลังทำนั่นคือขนมงานะคะนี่ ก็เป็นเพิ่มความหลากหลายให้ลูกค้ามากขึ้นนะคะ โอ้วันนี้ป้าเลี้ยงน้ำด้วย นี่ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะรอเยอะเลยนะคะนี่ <laughs>
คล้ายๆแต่เป็นยาวๆไม่แน่ใจว่าเขา
ได้ รอนะคะ ยายเป็ดคะขายวันไหนกี่โมงบ้างคะ
ขายตั้งแต่วัน เดี๋ยวนะ
หยุดทุกวันอังคาร
อังคารถึงวันอาทิตย์
ค่ะ
วันพุธถึงวันอาทิตย์
ค่ะ
จ้ะ 8:40 ถึง ประมาณไม่เกินเที่ยง
ไม่เกินเที่ยงนะคะ โอเค นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ 30 บาท เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ นี่ลูกเท่าคล้ายๆเหมือนแบบลูกมะนาวแม่แม็กหรือว่าไข่เบอร์3อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณเนี้ยไข่เบอร์3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ฉีกนะ นี่ โอ้ข้างในเป็นกล้วยค่ะ แล้วก็ ข้าวเม่าเนี่ยมันเหมือนแบบมีงาด้วยนะ แล้วก็แบบเป็นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ไว้หลายชั่วโมงแล้วยังกรอบอยู่เลยค่ะ กินนะ อร่อยไหม อร่อย คือ ข้างนอกกรอบนะคะ ข้างในนุ่ม แล้วก็เป็นไส้กล้วย หวานไม่มากค่ะ หอมกลิ่นมะพร้าว เดี๋ยวกินอีกทีนะ เคี้ยวไปมีกลิ่นงา อร่อยค่ะ แล้วก็มีข้าว ป้าบอกถ้าใครไม่ชอบหวานมาก ก็กินข้าวไปด้วย อุ้ยงาหอมมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย